พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะทำวันนี้ก็คือปลาช่อนลุยสวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการและเคล็ดลับการทอดปลาให้สวยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาทอดปลาก่อนค่ะ เมนูคือปลาช่อนลุยสวนนะคะ นี่นะคะ ตัวปลาช่อนของเรานะคะ ล้างทำความสะอาดจนเมือกเขาหมดนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะใช้เกลือนะคะ ทานิดนึงค่ะ แล้วก็โรยลงในหม้อทะด้วยนะคะ วางตัวปลาลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวปลานะคะ ไม่งั้นเขาจะเละไม่สวยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ปลาเราได้ที่ละ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักพักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ ทีนี้เราก็มาทำน้ำยำกันต่อค่ะ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการทำน้ำยำนะคะแม่อ้อยจะทำเยอะนิดนึงค่ะ เราจะทำน้ำยำเก็บไว้ด้วยค่ะ สัดส่วนก็คือน้ำตาลมะพร้าวสี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ความเปรี้ยวนี้แบบต้องดูที่มะขามด้วยนะคะ ปรับรสได้ แล้วก็น้ำปลาอีกสี่ช้อนโต๊ะค่ะ เนี่ยเราจะเคี่ยวให้เขาขึ้นฟองประมาณนี้นะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ทีนี้พักให้น้ำยำเราเย็นนิดนึงค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มยำกันนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มยำกันเลยค่ะ ใส่น้ำยำลงไปก่อน รสชาตินี้ปรุงได้ตามชอบนะคะ นี่นะคะ ต้องให้น้ำเขาข้นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่โดนผักน้ำเขาจะใสกว่านี้ค่ะ ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปนะคะ ก็จะมีตะไคร้หอมแดง กระเทียม มะนาว แล้วก็ขิงนะคะ แล้วก็พริกค่ะ ใส่ลงไปเลย ใช้ปริมาณเท่ากันนะคะ ส่วนมะนาวแม่อ้อยใช้สองลูกค่ะ กระเทียมหนึ่งหัวใหญ่นะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จริงการทำอาหารก็จะไม่มีสูตรตายตัวนะคะ มันพลิกแพลงได้นะคะ โอเคทีนี้เดี๋ยวขอชิมรสชาติเบื้องต้นดูก่อนนะคะ ขอเหยาะน้ำปลาเพิ่มนะคะ รสอื่นได้หมดแล้ว โอเคค่ะ ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะผัก ผักในสวนของแม่อ้อยนะคะ ก็จะมีวันนี้จะไม่มีใบชะพลูนะคะ ก็จะมีสะระแหน่ ผักชี แล้วก็ต้นกระเทียมนะคะ ตักน้ำยำราดลงไปเลยค่ะ เสร็จนะคะ เราจะโรยด้วยถั่วค่ะ แล้วก็พริกแห้งทอดนะคะ ดูหน้าตานะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ